ันนี้เป็นครั้งที่54ซึ่งตรงกับวันที่2มกราคมส5 6หข้าพเจ้าปิยวันณที่ประสานขอเปล่งวาจาสาธรรยายพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอจริยบูชาแด่องค์พระครอปฏิเทหละเจ้าองค์หลวงปู่สําเร็จลุมหมลวงปู่บุญเดชหลวงปู่ศิลาตลอดทางครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาเจนดามานีกเทพเทเวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมาอนุโมทนานในการสวดสาธรรยายของข้าพเจ้านี้ ขออนุภาพคุณพระรัตนตรัยกุบาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงบรันรดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมุต์ต่อไปอ บทสวดชุมนุมเทวดสาสมันตาจ,ากาตจักรวาลเลยสุวตาัจจตุเทวตัตสมคำมูลนีราชศาสตส์นันตุสักโมกข์ทงสักเคกเมจะรูกไปคีริสิกันและ,ตะเตจันตลิเกวิมาเนติเปและเถจคามีทะลุวันทหาเนเคหาวัตถุมหิเกเตปุม,มาจะยังตุเทวชละทะละวิสเมยคคันธมนา,าคาติทันตาสันติเกย,ยังมุนีวราวจนะ สาธุวันมสุนันตุธรรมสวรคกรโอยัมพันตาธรรมสวรกรโอยัมพัฏนตาธรรมสวรคกรออยัมพันตาบทส่วนน้มัารสิทธิขาาโมตัทศะภะกตตวราโตสมาสพุธัสานมตัทศะภะตตวราโตสมาสพุธัสานมตัทศะภะกโตตราโตสมาสพุธัสสะ บทสวดจตัจจะกิริยาครานัติเมสรังนังยังปตุเมสรนังวไรเจนะสัจจวชนสติเมตุสัพพทานนติเมสรันังยงธรรมเมสรนังรเนะสัจจวชนสุติเมุตุสัพพานติเมสรังนังยังสังโฆเมสรนังวรเนะสัจจะวชนะ สสทิเมหิวตุสัพพทาบทเสวามหาการุณิกนาโถติอธิกาคาถามหาการุณิกนาโถทายาสัพพะนินังปุเรตวัปปรมิสพาปตตสัพพุทิมุตตะมังเอตนะสัจจวัชนะมหุนตุสพูปทวามหากุรุณิกนาโถทายาสัพพะนินังปุเรตวัปปรมิสพาปตตสัพพุทิมุตตะมังเอตนะสัจจวัชนะมหุนตุสพูปทวามหากุรุณิกนาโถทายาสัพพะนินังปุเรตวัปปรมิสพาปตตสัพพุทิมุตตะมังเอตนะสัจจวัชนะมหัตสพพปว ส่วนมหาสมัยสูตรเอวเมสุตังเอกังสัมยังภควาสเกสุวิหารติกะปีลาวตุสเมงมหาวันเนมหาตาปิกุสังคณะสัตติงปัจจมเตหิภิกุสเตหิสเพหวารันเตหิตัสไหิจลโลกาตาตุหิเตวตายยปิยนาสันนิปติตาหุติปัจจมัตังทัสทนิยปิกุสังขัญจาอตะโกจตุนังสุทาวาสเกยิกานังเทวานาอตัท้าหดสีอัยังขอภควาสเกสุวิหารติกะปีลาวตุสเมงมหาวันเนมหาตาปิกุสังคณะสัตติงปัจจมัติหิภิกุสติหิสเปิ ที่ปรกตามทันียภาพสังขัญใจนุหน้าไมยปิยนาภกว่าเตนุปสังคัมัยมาอุปสังขัญมิถวภกวัตสันติเกตพเกถาปัทจะยะมเทตโคตาเทวตาสยาตินามพลาวาบุริโสตสัมมัญชิตังวาพังปัสสลิยาปัสสลิตังวาพังสัมเายยวาเมวะสุตวะสเสสุเเวสสตระหิตาภควตโตปุระโตปุระหังวะตโคตาเทวตาภกวันตังอภิวัเทตทายคัมมันตระยทังสุ เอกมันตติตโคเอกเทวตาภควโตสันติเกอิมัคมนภาสีมหาสัมยโยปวนาสมิงเทวกยาสมาคตาคธมหาอิมังธรรมสัมยังทากิตายวะอัปปาชิตาสังคเตดทโขพระเทวตาภควโตสันติเกอิมัคมนภาสีทัติกโวสมาธาหังสุจิตตังอัถโนอุชุกมรมังสุสารติวันิทนิคเหตทวินทรินยานีรักขันติปิฏตาติ อาตโกอาปราเทวตาภกวะโตสันติเกีมังคตัะปาตาสิเจตวะกีลังเจตวะปะลิกายินติกีลังโอหะชมะเมชาเทจันติสุทาวิมะราชคุมาตาสุตันตาสุสุนักาเทอาตคุอาปราเทวตาภกวะโตสันติเกีมังคตังลาฟาิเยเคจิพุทธังสชาลังคาตาเซนาเตคัมิสันติ ยระภูมิปิหายมมนุสังเทหังเทวะกิยังปริปุเรสันติเตตโขภะคะวาปิคุมันเทศยาปุญนะภิกขะเวทศสุลกัตถุสุเทวตาสันนิปติตาหุติตถาคตังทัศนียะภิกขุสังคัญจะเยปิเทภิกขะเวเหตุสุวัติธรรมทานาราตตุสมมาสัมพุทธาได้สัมปีภะคะวันการังเอตตปพระมายวะเทวตาสันนิปติตาเหตุสูงสยยะถะปิไมหังเอตตาไรหิเยปิเตภิกขะเวเพรวิสันตินะคตธรรมทานังรันโตสัมะสาม ตาเทสันปิดภควันธนาเอตพระมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติสยามาปิมหังเอตระหิยจิกิสามิภิกขเวเทวกายนังนัมนิติตเยสสามิภิกขเวเทวกายนังนัมณิเทสิสามิภิกขเวเทวกายนังนัมณีทงสุนทารสัตวุกลางมนาสิกโรธาภวิิสามิติเอวามพันเตติโกเตภิคุภควัตโตปจัสเสุอสมภควะเอตัตะทุจจศิโลกกมนุกัสสามิยถาภูมิมาตัสิตา Yes, ita aki wika parang pe ita ta โอทัยตัมนัสสาสุทธาวิปัสสนนมนาวิลาปิญโญปัจจสตัยยตวาวะเนกะปิระวัตเวตตโตมันเิยยิสัทธาสาวกิสัสนเนระเตเทวกายาปิกตาเตวิชนะตปิกเวเตจารตะปัมมะกกรุงสตวะพุทธสัสสานังเตสัมปตุระหูยานะอามนุสสานาทสานังอะเปเกสัตมะทะคุงสาสสาทัสงะติงสัตุระกูยานังอามนุสสานาทสุงอะเปเกนันตัมะัทธคุงทิสาสพาุทธาหุงชนชะสภาพเปญยยาวะวะกิตตมาน้อยจากมิตโตมันเิยยิสัทธาสาวเกสัสนเนระเตเทวกายะพิกตา sa tabi sa na tapi ka kita yung sa mikira yung ano pupa sa sa tasa sa waya kapu makapi awat awa man to iti sino mo tama na tapi ka mung piku ng sa man ng chat sa mawata sino มรรธมนาภิกมุณิกุลนางสมิติงวนังสัตทกีราติสาอาัยยานันตนาตะวันนีนอิทิมโตชติมันโตวันนวันโตยัสสีนมธรรมนาภิกมุณิกุลนางสมิติงวนังอิเจเตโสฬสสาอาัยยานันตนาตะวันนีนอิทิมโตชติมันโตวันนวันโตยัสสีนมธรรมนาภิกมุณิกุลนางสมิติงวนังเวสามิตาปจัสตายอาศนันตตะวันนีนอิทิมโตชติมันโตวันนวันโตยัสสีนมธรรมนาภิกมุณิกุลนางสมิติงวนังกุมพิโรราชกไหโกเบลตานิเวสันอัมพิโยนางสติิกุมโร รัชกาฮิโกสุปกษัตริม ah ิตริงว ja, ันนางปุริมัญจาที่สาราชาทัตตละถกภาาสติคันธพนาอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิตัสภาวะอินทนามาหมหาปลายติมันโตชุติมันโตวันนางมันโตยสัสสีโนธรรมนาภิกขมุงิกุนังสมิตริงวันนางทักษินัญจาที่สาราชาวิรุนหตปัสภาสติกุมพันธนังอาทิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิตัสภาวะอินทนามาหมหาปลายติมันโตชุติมันโตวันนางมันโตยสัสสีโน มุทมนาปิกมุงพิกุนังสมิติงวนังปชิมัญจัติสังราชาวิรูปโกปัสสะสตินาคันติปติมหาราชายาสสิโตปุตตปิตาสภาวอินทนามาหะปาไรที่มันโตชิติมันโตมันโตยัสสิโนมุทมนาปิกมุงพิกุนังสมิติงวนัง อุตลาลันจัดที่สังราชากูเวโรแต่ภาษาสติยังคันดังอธทิตย์มหาราชยาสสิโสุตบิตาสภาวะอินทนามามาปละอินทิมโตชุติมโตวันมันโตยัสสิโนมุธมนาภิกขมงพิกุนังสมิติวงศังปุริมาทิสังทัตตะลัทธะกิณีนาวิรุณทโกวัติมนาวิรูปโกกูเบโรอุตตรังทิสังจัตโรเตมหา ราชาสมันตาเจตุรสิสารันธารมนาสังสุวรรในกปิละวัจเวเตสังมยาวินโนทัสาคุวัจันิกาสตามยากุเตวเวเจนทวิปุจาวิปุโตสหจันทานโนกมาเสรถดจ่ายกินุมันตุนิมันตุจัดปะนาโอปะมันโยจัดเทวสุโตจมาตติกจิตตัเศนโตจักนัพพลนะโรยราชาโฉโลสัพโพอะคูปัญจติโกเจวะติมพารุตุริยวัชชะสิเตจัญญจราชนโขกันทพสาราชุบพิโมทมนาปิกังมองพิกุลนัมสัมมิติวนาอัตคูนาภสนาณคาเวสาราสหัตัดจักกัมพลัลสห ยติพิยมุนาทตลทาจะอกุนาคายัสสัสิโนเอราวัโณมหานครสุปกาสมิติวนาเยนะคาราเชสหสสหะลันติทิพาธิชาปะกิบิสุตตาจักคุเวหายัสเตวนามชาปตาจิตราสุปนาอิติเตสนามาภยันตานาคารชาณามาสีสุปนาตโตเคมมกสิพุทโธสันหาหิวจาหิอุปวะหิยันตานาคสุปนาสารนามังสุทธ ชิตาวชิราห์เทนาสามูธังสุราสิตาพัตโลกสาวัตเสตัยทีิมันโตยัสสินโนกัลละกัญชามหาภิสมะอสุราธนเวกษา เวปปจิตติสุจิตติจะปะหารธรรมุติสหัสตันจะปริพุตานังสเปเวโรจนะมะกษณ์สนาหิตวะปะลิงสานังราหุมันทะมุปะกะมุงสมัโยธนิปตันเตปิตุนังสเมติงวะนังอโปจะเทวะปัทวีจะเตโชวยยตัทธักขะมุงวรุณาวรุณาเทวะสมุจจะยัสสะทามตตาการุณากายิกากุเทวายสสิโนทเสตเตทัสสะทากายสเปนนัตตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยัสสิโนมัทวนาปิกะโมิกุณังสเมติงวะนังเบนทุจะเทวะสหลิจะสมาจะรุเวยมารจะเท วัจนธรรมะคูปุรักิตาสุริยสุปนิสัตถีวัตสุริยมะคูปุรักิตานักขันนิปุรักิตาวากุมันทวลาหักกาวัตนาวัตโวเตโตตักรปทปุลินทถโททศเสตทศสัทธกยสัพเพนันนัตเถวนิเนอิติมันโตจุติมันโตวโนมันโตยัสสีนโนมัทมะนาปิกัมุปิกุนังสมิธิมันังจักุสะปุถีวะชลามิมฆิสิกา วาลิขกาละเจรัวชาเาอุมาบุปผาสีนวลรุณาสหธรรมาจัจจุตตาจัณเรชกาสุริยาลุจิลาเกุกูวัสสาวนีสีนวลสศเสตทศธาภิยะสพินานต์ตะวันนีนอิทิมันโตชุติมันโตวันาวันโตยาสสีนวลมธมนาภิกมุภิตุนังคภิเตวันัง สมมนามหาสมมนามนุษย์สามนุษย์สุตมะกิตาปทุสิขาคูคูมโนปทุสิขาอัตถคูหริโยเทวายตโรเทวสิโนปรคามหาปรคาวกุเทวยาสศิโนทัศเตทัศธากยาสเพนนาตวันณิโนอิติมันโตชุติมันโตวนาวันโตยาสศิโนมัทมนาปิกามูปิกุนังสมิเทวังสุกาการุมหาอาดุณาอากุเวคขนาสาสหโอทาตถัยหาบมุขาคุเทววิจักขนาสถานมัจหารักชามิสกาจายาสศิโนธนายังอะกาปัญญโยทิสอาภิวสติทัศเตทัศธากยาสเพนนาตวันณิโนอิติมันโตช ติมันโตวันน้ันโตยาสัตินนมุธมนาภิกมุณภิกุนังสมิธิมณังเขนวิยตุจิตายามากตะกาจายาสัสินนรพิทกาละมัเสตหาชุติตมานามาจะอารสวานิมานราติโนอะคกขุอัตคุปารานิมิตาทัสเตตทัสถากยาสเปนนานตวนณินอิติมันโตชุติมันโตวันน้วันโตยัสสตินนมุธมะนาภิกมุณภิกุนังสมิธิมนัง สัตเทตเทวะนิกายาสัพยานะตะวันิโนนามันวเยนะคันฉุญเยจันเยสติสาสหะปุชชาติมกีลังโอคตินนามนาสัวังคเขมโอคตานังนาคังจันทวาอธิตาติตังสุพรมะปรมโตจัปุตตะอิทิมโตสหัสนังกุมโรติโสจัดโสภคสัมมิทิงวานังสหัสพมโลกานามะหพปมาพิติสติอุปปันโนจุติมันโตพิสมากโยยัสสิโสทเสถาอิสระอากุมนเจกะวัสวัตติโนเตสันจับัชตวะคาลีโตเปลวิวารโต ได้จารสเพปิกันเตสินเิเทเวสพรามเกณมราชเสนาภิกษุมีปัญสักันทสัมัทถียังเอทาคันตะปัจทะลักแก่นะมันทามตุปสมันตาปริวะเลธรรมวมมุจโกจินังอิติธรรมหาเสนกันหัเสนาเปยเซย์ปันิณาตะละมหัจจะสรางกตะวานาเพระวังยะถาปวุสโกเมโคธนายันโตสวิจุโกตทัสโสปจุฑาวัติสังกุตุปเสยังวเสยทัณฑสภานปิญญาญาววากิตวานาจักคุมาจตรมันจะยิสัตถสาวเกสาสะเนระเตมราเสนาภิกันเตวิชนะตาปิกขะโว เจจาอัตตปมกะรุงสุตวัพุทธศาสนานวิตารเคหิภะกขมงในสังรมปิอินชายุงสเพวิชิตตสังขมันพยาติตายสสสิโนโมทันติสหปเตหิสาวกเดชในสุตติปุสุจุลชยบุรกอนนโมเมพุทธเตชัสสารตะนาตยาธรรมมิกาเตชะปสิทธิปสิทเทวานารายะปรัมเมสุราสิทธิปรมาจัอินทาจัจตุโลกากัมพีรักขกาตมุทธปุตรกังขาจัสัพพะมะชยปสิทธิภวันตุเตชยชยธรณีธรณีอุตติอุตตี นัทีนัทีชยชยคะคกรตระนิสัยนิไลสัยเสนนเมรุราชพลนารชีชยชยยัมพีรสมพีนาเคนธนาคีพีสัจจปุตตะการิชยชยยทุนนิมิตาโรคีชยชยะสิงคีสุทธานะมุกชาติชยชยะวารุณามุขสาตราชยชยะจามปาทินาคักุลคันทุกชยชยยัจฉคนตุรงสุกกะรัู้ชองศีหะพยักขตีปาชยชยะวารุณามุขยาตาชิตาชิตาเสนาเีปุณะ สุธินันลีชยชยสุขสุขชีวีชยชยทธรณีตะเลสทาสุชยาชยชยทธรณีสารติงสทาชยชยมังการาลัญญาพวะเคชยชยวรุณายะเเชยชยลักขเสสุระผู้ชัดเตชา ชยชยพรเมนทัศนาชยชยราชาธิราชศัสชัยชยชยปทวิงสัพังชยชยอรันตปัญเจกพุทธสาวังชยชยมเหสุโรหะโรหินเทวาชยชยพรมาสุปราโกชยชยนาโกวิรุณเโวิรุปโกจันทิมารวิอินโตจะเวตะ เวนะเตโยจะกุเวโรวรุณโอปิจะอคิวายโยจะปัจจุนโหสุมโรทตะลัตถโกอัถารสะมหาเทวาสิทธิตาปสาภาเทโยอิสีโนสาวกสัพพาชยะรามุพวันตุเตชยะธโมจะสังโคจะทัะปาโลจะชยะกังเอเตนะชยะเตเจนะชยะสุธิพวันตุเตเอเตนะพุทธเตเจนะโอตุเตชยะมังคลังชโยปิพุทธศาสตร์ศิลิมตโตอยังมรสัจจปาปิมตโตปราชโยอุกุสยังพุทธิมันเทพ โมทิตาชยัตตาพารมัคณามาหิสิโนชยปิพุทธัสิลิมโตอยังมรรษฐจะปาปิมโตปราชโยอุโกสยามพุทธมันเทปโมทิตาชยัตตาอินทคณามาหิสิโนชยปิพุทธัสิลิมโตอยังมรรษจะปาปิมโตปราชโยอุโกสยามพุทธมันเทปโมทิตาชยัตตาเทวคณามาหิสิโนชยปิพุทธัสิลิมโตอยังมรรษจะปาปิมโตปราชโย อุกฤษยมพุทธิมันเทปโมติตาชายตาถาสุปันนคณนามาเหสิโนชยปิผูทธัสสิริมตอยังบรสัตจากปาปิมตโตปราชยอุกฤสยมพุทิมันเทปโมติตาชายตาถานคกฆาณามาเหสิโน ชโยปิพุทธสัจิมโตอรยังมาลสัจจปปิมตโตปราชโยกุสยันปุถินเตปโมติตาชยัตอาทาพพามัคนามาเหสีโนชยันโตพุทธยามูลเเลสกิยานังนันทิวัตโนเเอวังตวังวิชโยโหหิตชยัสุชยมังคะเลอปะราชิตปบลังเกสีเสษปทวิปกเรอภิเศเกสะพุทธานังอคปโตปโมตติสุนักตังสุมังคารังสุปภาตังสุบุติตังสุขนโนสมุตตโตจัตสุยิทังพรมัชจริสุปัทขิณังกยะกกัมังวจักกัง ปัทกินังปัตถกินังมนโนกรรมังปันติทิเตปัทกินังปัทกินังนิกตวานราระพันตเถปัตกิเนเตอัตตลัทธาสุกิตาวิรุณหา,า,หา,าพุทธสัสในอโรคาสุกิตาโหทะสหัพเพหิยาติภิสุนันตุปนโตเยเทวะอัสมิงถะในอธิคตาทิคายุกาสถาหนตุสุกิตาหนตุสัพพทารักขันตุสัพพัตาดังรักขันตุชินะส,าาสาาัสนา ยากาจิจีปัฏนาเตสังสัพเพปุเรนตุมะโนรัฐายุตตะกะเลปะวัตสันตุวัตสังวัตสาวราหะโรคาจุปทวาเตสังนิวาเรนตุจัตสัปทากายาสุขังจิตตะสุขังอะรหันตุยะขาระหัง บทสวดธรรมะนิยามาสุดตังเอวันเมสุดตังเอกัมฉัไมยังภักขวัติสวัติยังวิหารติเชตตาวะในอนาคตปิเกิสกเดสัอระเมตตะโคภักขกวาพิกุมันติสีภิกขะวติพัทันเตติเตภิกขุภักขวโตปัญจสดสุภักขวาเอตท,ทัโวจะอุปทาวาภิกขเวจะทัะตานันอนุป,ปาทาวะาจทกตานาม สตาวาสาธาตุธรรมทิตตตาธรรมนิยามาสเพสังขารนิจติตังตถาคตวอภิสัมพุชติอภิสัมเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสัมเมตวาอจิกติเทศเสติปัญญาเปติปัตเปติวิวารติวิภัชติอุตตนิกรติสเพสังขารนิจติอุปทาวะพิกเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังิตาวะสาธ <mel> <iah> าต <Arduino> ุธรรมทิตตตาธรรมนิยามตาสเพสังขารทุกขติตัง ตถาคตอภิสัมพุชติอภิสัมเติอภิสัมพุชธิจิตวอภิสัมเ თ ิวิจิติเทเศติพญเปติปัญจเปติวิวรติวิภัชติอุตติกโรติสเพสังขารทุกขาติอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธรรมทิตตธรรมนิยามสเพสังขาระ สัพเพธมมะอนัตตาติตังตถาคตวะภิสัมพุชติอภิสัมเมติอภิสัมพุชตวะอภิสัมเมตวะอจิคติเทเสติปัญญเปติปัฏเปติวิวรติวิภัชติยุตานิคโรติสัพเพธมมะอนัตตาติอิธทมะวจะภะคะวัตตะมนาเตภิกขุภะคะวะโตภาสิกังตินันทุนติ ปสวดพระเทกรัตตถาถาี่ฟังนานวาคเมยานัปปัติกังเขอนาคตังบุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอะไรและไม่ปึงพ้ะวงถึงสิ่งที่ยังมาไม่ถึงยถาติตามปหินันตังอปัตัญจะอนาคตังสิ่งเป็นอดีตลาไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตจะยังไม่มาปจุบันังจะโยธรรมังตถาทถาวิปัสสติอสังหิรังอสังกุปังตังวิธารมนุกบเรย์ผู้ได้เห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นนั้นอย่างแจ่มแจ้งไม่งอนงันขอนแคมขอบคุณพ่อพูนอาการเช่นนั้นไว้ อชัยวกิจจะมาตาปังโกชัญญามารดังสุงเวขวัมเพียงเป็นกิจที่ต้องทําวันนี้ใครจะดูความตายไหมพรุ่งนี้นาอีโนโสังฆรเตนะมหาเศนนัมาจุดนาเพราะการปรับเปลี่ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีแสนามากย่อมไม่มีสําหรับเราเอวังวิหาริมาตาปิงอโหรัตตามาตันติตังตังเวประเทศกะรัตเตติสันโตอจิคเ,เตมุนิมุนิผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกยดการท้งทางวันและกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงราีเดียวก็น่าชม บทสวดธรรมะสังเวคชประจับเวคนะ สเพสังขารนิจจสังขัญคือร่างกายจิตใจและรูปประธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นเราดับไปมีเราหายไปสเพสังขารทุกขสังขาญคือร่างกายจิตใจและรูปปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกตนยาำเพราะเกิดขึ้นเราแก่เจ็บตายไปสเพธมานัตตสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารไม่ใช่สังขัรทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่ตตนของเราอทุกวังชีวิตทั้งชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนทุกวังนน โยสานางเมชีวิตตังชีวิตของเรามีคําตายเป็นที่สุดรอบชีวิตตังเมอน,นิยตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมรณังเมนิยะตังคาตายของเราเป็นของเที่ยงวัตตะคุณที่จะสั่งเวอะยังกายโยอจิรังร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นันอะเปตะบิญญาโนคันปะสะัสจักวิญญาณฉุดทวนเขาทิ้งเสียแล้วอาทิเศษสติจากนอนทัพปวิ่งขึ้นแผ่นเดิม กเกลิงคารังอีวัประดุดหลังว่าทอนไม้และทอนฟึ่งนี้และถังหาประโยชน์ไม่ได้นิจาวัตสัมคาราสังการทั้งหลายไม่เที่ยงเราอุปาทาวะยะธรรมมิโนมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาอุปจิตตะวันนี้รุชันติขนันเกิดขึ้นแล้วย่อมตับไปเจสังบุป,ปสมโสโขโค,ความเข้าไปสงบพระงับสำคัญทั้งหลายเป็นสูญยิ่งสเพสตามะนันติจาสัตทั้งหลายทั้งปวงกําลังตายอยู่มาริ่งสูจมาลิสะเลที่ตายแล้วและกําลังจะตายตเถวะหักมาริสัมมิเราก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกันนา เ้าสงสัยโยความสงสัยในแับนี้ยนี้ยไม่มีแก่เราเลย บทสวดเมตตาย่งกินจิยังกินจิกุณสลังกำมังสัพเพหิปภะเทหิกะจังเป็นยังนงอนุโมทันตุสุนันตุพลโตเยเทวะอัศมิงฐาเนอธิคตาธิกายุกาสัทหุนตุสุกิตาหุลตุทุกขะปมุญจันตุมาตาปิตาสุกิตาหุลตุทุกขะปมุญจันตุสัพเพยาติกาสุกิตาหุลตุทุกขะปมุญจันตุสัพเพยาติกาสุกิตาหุลตุทุกขะปมุญจันตุสัพเพปิสาสัพเพยักษะสัพเพปิตาสุกิตาหุลตุทุกขะปมุญฉันตุสัพเพนนตตสุกิาหุ ตุขะปมุนจันตุสัพเพเทวาสุขิตาตุขะปมุนจันตุสัพเพสามะตินางสมิชันตุโวบูตรบูชาหลวงปู่ทวดนโมปุถิสัตวตกันติมายะอิติปภควานโมปุถิสัตวตกันติมายะอิติปภควานโมปุถิสัตวตกันติมายะอิติปภควาปฏิธนคาถายาเทวตาสันทิวิหารวสิณีจุเปกะเรพุทธิกะเรติหิงติหิงตาธรรมะธนัยนาพวันตุปุชิตาสุดิงกรณโจตาวิหารมันทะเลเทราจามชานาวะกัจพิกะวอดสารามิกาธนาปฏิอุปัสสกัยขันมาจัตเทสาน ถ้ามาจาอิสราสัมปานาปุต้าสุขิจพวันตุเตชลาภุชายเยปิจันตสัมภวะสังเสริฐาชตาตะวะปปาติกานิยานิการธรรมวรังปฏิจจเตสเพปิทุกขสการณตุสังขยังทัตุจิรังสังฆธรรมโอธรรมตราชปุคราสังโฆตุสมะกกวาทายะจหิตายะจ่อัมเหรักขตุสัจโมสเพปิธรรมจริโนวุตติมสัพปุญญามาธเมอริยปเวทิเตปสานาโหตุสเพปิปนิโนพุทธสาสเนสัมมาทารังเปเวชนโตกเรเทวปวัสตุอุทติภาวัย สัตยานังสามิตรทางในตุเมทนิงมาตาปิตาจะอัตระชังนิจังรักขันติปุตตะกังเอวังทำเมนะราชนโนปะชังรกักขันตุสัตา เทวตาอุโยชนะคขตาตุกะปตาชนิดุกะปยปตาชนิดปยาสกัปปตาชนิดสกกะหุตุสัพเพปิปานิโนอิตาวตาจารมิสัมปะตังบุญญาสังะตังกับเทวานุโมทันตุสัพพะสัมปติสิทธิยาธนังทัตตุสทายาสีลังรังกตุสัพพะตาภาวนามิรตาหุนทุกชนทุเทวตาขตาสุมังคุลคาถาหุตุสัพพังสุมังค rangingk ตุสัพพะเทวตาสัพพพะุทธานุภามีนาสติยุทธุนิรันตารังหุตุสัพพังสุมังค rangingk ตุสัพพะเทวตาสัพพะธรรมานุภามีนาสติยุทธุนิรันตารังหุตุสัพพังสุมััังงคารรกตุ ปเทวตาสพัสังฆานุภาเวนัสติหนตุนิรันตรงสเพพุทธาพรปตาปเจกนันจิยังพลังอรหันตานันจเตชินะลขังปัมิสปโสสเพพุทธาภรปตาปเจกนันจิยังพลังอรหันตานันจเตชินาลขังปัมิสปโสสเพพุทธาพรปตาปเจกนันจิยังพลังอรหันตานังจเตชินะลขังปัมิสปะโสสเพพุทธาพรปตาปเจกนันจิยังพลังอรหันตานังจเตชินาลขัง ขังพัตมิสัพพโสสัพเพพุทธาภรพตาปเจกนันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพัตมิสัพพโสสัพเพพุทธาภรพตาปเจกนันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพัตมิสัพพโสสเปพระพุทธาภรพตาปเจกนันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพัตมิสัพพโส ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ข้าพเจ้าขอนมเก้าอุทิศวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิรกิภัทรบรมราชิน,นีนาถพรรบรมราชชนนีพันปีหลวงผู้เสด็จสื่สวรรค์้ารายขออนิสงส์แห่งบุญกุศลนี้ จงเป็นสัพพสิริม,มงคลแก่ข้าพเจ้าให้แก่ข้าพเจ้าจากถูกโศกโลกภัยอันตรายทั้งพวงให้มีแหล่งรายได้สุจริตมั่นคงเป็นสมาชีมันชอบทำคำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออยากได้มีแก่ข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้ามีสมมาธิทิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนามอีกทั้งขอเทพเทว,วดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลน,นี้ได้โปรดประสิทธิประสาทพรน้อมกราส่ง อนุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิตายาเศรีท,ทั้งไฟไทยและไฟลาวรวมถึงวัตถุมงคลตั้งปวงที่3ามสิอมเลได้จัดสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยพุทธพุทธานุภาพให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพเทวานุภาพและฤิทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเทอสสาธุ